สวัสดีครับพบพ้อกับผมอีกแล้วครับ ชีวิตบ้านๆสมานดาวคะนองครับผมมื้อนี้ พาพี่พาน้องนะครับ ไปชมบรรยากาศการแข่งขันว่าวครับพี่น้องอยู่ อำเภอนาตาลครับบ้านทุ่งเกี้ยงครับผมมื้อนี้ จะพาพี่พาน้องไปชมบรรยากาศในงานแข่งว่าวครับพี่น้อง หลากหลายอาชีพพี่น้องสืบสานประเพณีอีสานบ้านเฮาครับบ่ให้เลือนหายจาก ถิ่นอีสานครับ คือการแข่งว่าวครับผม เอาจะพามาเบิ่งการแข่งว่าวครับมื้อนี้ อยู่อำเภอนาตาลครับผม เอาเดี๋ยวไปเบิ่งว่าวพี่น้อง เอามาเบิ่งว่าวสวยๆพี่น้อง โอ้ ว่าวขนาดจักเมตรครับนี่
เมตร 50 ครับ
เมตร 50 เนาะครับเนาะ
สองห้อง
ว่าวสองห้องเนาะครับเนาะ ถ้าขายดวงละจักบาทครับนี่
จังหวะนะครับ ผู้สร้างเพิ่นอยู่พุ้น
โอ้
ผมซื้อมา
จะเอามาเข้าประกวดบ่ครับนี่
แม่นครับ
หลวง
หลายหลายพี่น้อง ว่าว
ปามพระลาน
ปล่อยแล้วบ่ใหญ่นี่ ปล่อยแล้วบ่ ปล่อยแล้วบ่ครับนี่
ได้แล้วครับ ได้แล้ว แล้วก็
ได้ละ
สองห้อง
ความสูงได้เท่าไหร่ใหญ่ว่าวตัวนี้
ปากแดง บางวีครับ
อ๋อ ครับผม ครับ
จุดปล่อยว่าวนะครับ
อ๋อ ครับพี่น้อง มีธนูสองอัน เดี๋ยวเขาประกวดอยู่บ่ครับนี่ เอาเขาประกวดนำเพิ่นบ่นี่ อ๋อ อยู่บ่ อ๋อ ครับผม ครับผม ว่าวเพิ่นพี่น้อง หลากหลายพี่น้อง ว่าวมื้อนี้อยู่นาตาลครับผม มีงานแข่งว่าว เป็นการแข่งว่าวพี่น้อง สิพามาเบิ่งการแข่งว่าวครับ หลายหลายพี่น้อง ประเพณีอีสานบ้านเฮาครับ สืบสานประเพณีครับ บ่ให้ถิ่มหายเลือนหายไปครับ จากภาคอีสานของเฮานะครับ คือการแข่งว่าว มาเบิ่งงานแข่งว่าวครับมื้อนี้ หลายหลายพี่น้อง
ประหลัดสอง ประหลัดสอง
พี่น้องมาเบิ่งที่นี่
ปล่อยได้เลย
ครับ มาเบิ่งที่หลายหลายพี่น้องว่าว โอ้ ว่าว มีแต่ว่าวพี่น้อง มีแต่ว่าว
ว่าวแล้วเนาะ
มีแต่ว่าวครับ โอ้ โอ้ ว่าวมาจาก
เทศกาลว่าวด้วยครับ
มาจากไสครับ ว่าวคือหลายแต่ครับนี่
ตัวนี้มาจากบ้านบาก บากน้อยนาเราเฮานี่
อ๋อ มาแต่น้อยนาเราเนาะครับ บ้านพี่เมืองน้องเฮาครับผม เอามาแข่งบ่ครับ เพิ่งมา
มาแข่ง มาโชว์ มาขายอะไรแล้ว
โอ้ แบบนี้ ขายดวงละจักบาทครับนี่ ขายบ่
ผู้น้อยก็บ่แม่นเจ้าของว่าวดอก เพียงแต่
โอ้ ครับผม ครับผม
ซุ่มผู้หญิงนู่นนั่น
ครับผม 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 โอ้ หลายข้างนอกว่าวเพิ่นเนาะ
โอ้ย รถสองคัน คันหนึ่งทะเบียน คันหนึ่ง
โอ้ สองคันรถพี่น้องเอาบ่
เขาเฮ็ดขายปีหนึ่งหลายแสนนี่ครับ
แม่น แม่น
ที่สุด
แม่น
ว่าวนี่เซียนว่าวหลาย หลายกว่าหมู่ ภาคใต้ยังบ่ค่อยมี
ครับผม
ภาคอีสานเฮาหลายกว่าหมู่ ภาคกลาง
ก็ยังมีแต่ดวงใหญ่ๆหวะ
บุรีรัมย์ บุรีรัมย์เขาสิแข่งตั้งแต่ 3 เมตร 5 เมตร 6 เมตร
ใหญ่เล็กจน
ต่ำคือ 250 เขาสิแข่ง
แม่น โอ้ หลายครับนี่ครับ
เฮา
มื้อนี้ลมแห้งเนาะหน้าเนาะลมแห้งหน่อยหนึ่ง
โอ้ยลมแห้งว่าผมบ่เคยได้จักเทื่อแรก140 132นี่บ่เคยจักเทื่อมีแต่180 190
ปล่อยแล้ววะครับข้างหน้า
ปล่อยแล้วว่าหางนี่แต่ว่าเพิ่นว่าบ่เชื่อว่าซั่นว้าย
เด้ ห้องหน้าได้เท่าไหร่ห้องหน้า
ได้145ยังอันดับหนึ่งอยู่เดียวเลยครับอันดับสองก็คือ132ปล่อย2ดวง
อ๋อครับผม ครับผมครับผม
ว่าสิปล่อยไม่กับพี่บ้าซะแล้วกรรมการบ่ายยังปล่อยเรียบร้อยก็ยังบ่เชื่ออยู่ซั่น
ครับ
เป็นกรรมการก็ดูเองตายเองให้สิไปลงไปจดเอาเอง
ครับผมครับผม
ถ้าผมจดเอาเองก็สิ ก็พ่อว่าเป็นบ่ล่ะ
ครับครับครับ
อันนี้กรรมการเป็นจักเท่าไรคนผู้นี้ก็เป็นกรรมการผู้นี้ก็ เป็นพยานได้
ครับผม โอ้บ่าวหลายพี่น้องบ่าวหลายมื้อนี้มางานแข่งบ่าว อยู่อำเภอนาตาลเนาะครับนี่เนาะ
ครับอำเภอนาตาลบ้านทุ่งเกี้ยง
โอ้
ทุ่งเกี้ยง
ครับอยู่นาตาลบ้านทุ่งเกี้ยงครับพี่น้องงานแข่งบ่าว ครับบ่าวแบบนี้ก็มีพี่น้องบ่าวเผิง เป็นคือตัวเผิงพี่น้อง ปล่อยคือกันมาปล่อยคือกันบ่ครับนี่ เอามาปล่อยคือกันบ่ครับนี่
แม่น
โอ้ เพิ่นเอิ้นบ่าวหยังเนาะแนวนี้เนาะ
เริ่ม
ว่าวเพิง
บ่าวพึ่งบ่าวพึ่งโอ้พี่น้องบ่เคยเห็นครับผม โอ้
นั่นมาหาบ่หน่อยนะเรา
โอ้เพิ่นเฮ็ดงามเนาะครับเนาะ
แต่ว่า
ปองนานครอยู่ไหนปองนานคร
ได้ แบบมาเพิ่น
ชูมือหน่อย
อ๋อ ขึ้นดีบ่ครับนี่
โอเคปองนานครรอแล้วนะครับ
ปล่อยแล้วแม่นบ่ครับ
แล้วก็ อูช่างคิด ต่อจากปองนานคร
ได้ล่มกลางว่าซั่น
อ๋อแต่ว่าสิปล่อยเนาะเดี๋ยวจะถามเบิ่ง
แม่นถ้าบ่ปล่อย
มาขายบ่ครับเพื่อไม่หยังนำนี่มาโชว์
ถ้าบ่ปล่อยกับมื้อแลงจะเปิดไฟอยู่นะจ้ะมื้อแลงเปิดไฟเพิ่น
ครับผมครับผม
โอ้มา เมตติ้งยามกลางคืนบ่
แม่น
บ่ได้เอามาขายมาโชว์มาหยังบ่
เอามาให้เพิ่นเบิ่งนำซื่อๆมาปล่อยเบิ่งนำกันนี่ล่ะจ้ะ
แบบนั้นก็มีเว้า ก็เพิ่งเห็น เนาะโอ้มีหลากหลายพี่น้องเว้า มามื้อนี้
ของอาจารย์มหามันยังงามของเราเฮ็ดปีต่างกัน
งามงามกว่านี้แล้วเพิ่นเฮ็ด
เอาไปเรียนงาม
ถอดแบบมาจากเพิ่น
สร้างก็เก่งเลยฝีมือ อันนี้ตินี่แฮงบ่เป็นตาขึ้นยังขึ้นเสย
ขึ้นกันบ่ครับนี่
ขึ้น
โอ้เพิ่นก็ปล่อยคือกัน
เขาเจ้าสิปล่อยโซ่มื้อแลงท่าเบิ่งโลด
อ๋อ อ๋อ นึกว่าแม่นเอามาโซ่ซื้อปล่อยคือกันเนาะครับเนาะ
ว่าวโค้ยว่าวประหลัดขีก
เดี๋ยวตอนแรงๆลมอ่อนแหน่จักหน่อยจังจะปล่อยให้เบิ่ง
ครับผมครับผมโอ้ ครับงานแข่งบ่าวพี่น้องเพิ่งเห็นพี่น้องมีหลากหลายครับครับบ่าวเผิงบ่าวหยังก็เพิ่นเอิ้นบ่าวหยังปลัดขิก
ว่าวหำว่าวโค้ยตัวนี้
บ่ โอ้หลากหลายพี่น้อง
อันนี้ว่าว
ก็เพิ่งเห็นเพิ่งเคยเห็นครับพี่น้อง
ต่อบ่ครับอันนี้นี่ ต่อคือผึ่งเลยนี่
เบาค่อยพวกหำ
<laughs>
ฝีมือเนาะ
เอาฝีมือการเฮ็ด หลากหลายนี่ครับเจ้าของบ่าวเป็นพี่น้อง มาจากไสของครับบัดน้อยนาดาวบ่ครับ
จ้าอยู่บ้านบากจ้า
โอ้อยู่บ้านบากครับมาจากบ้านบากบ้านพี่เมืองน้องเนาะพี่น้อง
ได้พอกันลุงหน่อยเรา18ไม่ใช่ ลุงเอสบ้านบาก ลุงเอสบ้านบาก
ครับผมครับผมครับ เจ้าของบ่าวนะครับเนาะ
จะได้เอายูทูบ
ลุงแอดบ้านบากครับผม
ครับผมครับ
โอ้โห ขึ้นเลยพี่น้อง
หมูสามส่งเขาประกวดครับ
ครับผม วัยรุ่นหมู่สามบ้านไหนครับหมู่สาม
ปากแซงครับปากแซง
โอ้มาแต่ปากแซงครับส่งเขาประกวดครับมื้อนี้ ครับผม เคยเอาไปประกวดแล้วบ่ครับนี่
บ่ครับบ่
งานแรก ทดลองขึ้นดีข้างนอกว่าวสองหางยาวขนาดเนาะครับนี่ หางประมาณจักเมตรครับหางมันนี่
ประมาณ30 เมตร
ครับผม
เป็นหางไอ้ติดฝา
ครับ
มีหางติด
กับเจ้าของบ่าวครับเพิ่นเอานำบ่าวมา เอารางวัลที่หนึ่งได้รางวัลที่หนึ่ง
บางเงาแซ่บครับ
<laughs> ปากแซงครับเพิ่นส่งเขาประกวดเอาเบิ่งได้อพี่น้อง โอ้โห โอ้ปีกอ่อนข้างนอก ครับเบาแต่ละดวงเพิ่นให้เวลา5 นาทีครับ เพื่อ จะจับระดับความสูง
ขึ้นเลยกำลังขึ้นกำลังขึ้นกำลังขึ้นขึ้นมาขึ้นมาแล้ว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 โอ้ขึ้นมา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 แล้วขึ้นมาอีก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 90ไหม90ไหม90ไหมโอ้ย
เอ้ย
บางมี110บางมีนะครับ ว้าวเขาเจ้า
ได้ที่เดิมบ่ได้เด้
ดีเลยวะ